ทำเมนูอร่อยรักล้นกล่องข้าวกล่องกลางวันให้สามีกับเมนูข้าวกุ้งแกะกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆแบบนี้กันนะคะขั้นตอนแรกก็มาเตรียมกุ้งกันก่อนเลยเราหากุ้งแม่น้ำไม่ได้ก็เลยใช้เป็นกุ้งแช่บ๊วยแทนผ่าล้างนำเส้นดำออกเรียบร้อยแล้วจากนั้นก็นำไปย่างให้สุกแล้วก็ปอกเปลือกกุ้งออกให้หมดก็จะได้กุ้งย่างเนื้อกรอบเด้งแบบนี้เลยค่ะในส่วนของน้ำจิ้มซีฟู้ดไปเจอสูตรนมสดมาทำกินแล้วคืออร่อยมากพริกขี้หนูรากผักชีกระเทียมใบผักชีน้ำกระเทียมดองน้ำปลาน้ำตาลอายิโนโมโตะทำเมนูนี้เพื่อสามีก็ต้องเลือกสิ่งดีๆให้ค่ะ
คะ เรา สุก ค่ะ มี และ เพราะอายิโนโมโตะเนี่ยใส่แค่หนึ่งช้อนชาก็ช่วยลดโซเดียมจากการใช้เครื่องปรุงอื่นๆ
เราปรุงน้อยลงแต่ว่าอร่อยกลมกล่อมเหมือนเดิม
มีโซเดียมเพียงแค่หนึ่งส่วนสามของเกลือแล้วก็ยังผลิตจากมันสำปะหลังวัตถุดิบจากธรรมชาติอีกด้วยนะคะ
วัด ใส่ลงไปตามด้วยน้ำมะนาวสดแล้วก็นมสดทำการปั่นให้ละเอียดก็จะได้น้ำจิ้มซีฟู้ดสีนวลแซ่บน่าทานแบบนี้เลยค่ะทำการจัดข้าวกล่องกลางวันให้สามีแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะอย่าลืมทำเมนูอร่อยรักล้นกล่องผ่านเมนูข้าวกล่องในรูปแบบ
ทำ ค่ะ ค่ะ
home cook ให้กลายเป็นเมนูใหม่ที่
กิ้ง
healthy ขึ้นได้แบบโซเดียมต่ำถ้าใครอยากได้สูตรเมนูดีๆไว้ทำให้คนที่รักทานเข้าไปดูได้ที่
แล้ว
แฮชแท็กอร่อยรักล้นกล่องพิกัดอายิโนโมโตะก็หาซื้อได้ตามด้านบนตรงนี้ได้เลยลองไปทำตามกันดูนะคะ
ส่วน